สารอาหารใดบ้างที่ทำให้เด็กฉลาดและสมองดีค่ะ เวลาทองของสมองเด็กนะคะ เริ่มตั้งแต่ในครรภ์จนถึง สาม ขวบปีแรกนะคะ สมองจะมีการพัฒนาและก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ สารอาหารสำคัญที่ทำให้เด็กสมองดีและก็ฉลาดนั่นก็คือ ดี เอช เอ และสฟิงโกไมลินนั่นเองค่ะ ดี เอช เอ คือกรดไขมันดีกลุ่มโอเมก้าสามนะคะ พบมากในอาหารทะเลจำพวกปลาค่ะ มีบทบาทในการช่วยพัฒนาสมอง เสริมสร้างการเรียนรู้ความจำ แล้วก็พัฒนาดวงตาค่ะ สฟิงโกไมลินคือปลอกเยื่อหุ้มประสาทไมลินนะคะ ซึ่งได้จากแหล่งอาหารต่างๆ ได้แก่ไข่ชีส นมแม่ แล้วก็นมวัวค่ะ จะช่วยให้สัญญาณประสาทกระโดดได้ไวขึ้นค่ะ ส่งสัญญาณเชื่อมต่อกันได้ดีขึ้น สามารถทำให้เด็กอะเรียนรู้ได้ไว แล้วก็ฉลาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ดี เอช เอ ปริมาณเท่าไหร่ที่เด็กควรจะได้รับในอายุ หนึ่งถึงสาม ปีนะคะ ควรจะได้รับ ดี เอช เอ ปริมาณ เจ็ดสิบ มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ซึ่งเทียบเท่ากับการทานนม สาม กล่องนั่นเองค่ะ ส่วนปริมาณสฟิงโกไมลินต่อวันนั้นนะคะ หากเด็กๆสามารถทานอาหารที่มี ดี เอช เอ ได้รวมถึงปลาทะเลค่ะ และทานนมที่มีส่วนประกอบของ ดี เอช เอ ได้นะคะ ก็จะสามารถได้รับสฟิงโกไมลินในปริมาณที่เพียงพอเช่นเดียวกันค่ะ
เรื่องเด็ก ๆ ถามหมอคู่คิดดีกว่า